สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี บอกเลยว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะมาแล้วห้าคนอยู่ในการดวลครั้งที่หกสะสมเงินมาแล้ว ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทวันนี้เขาจะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยหมอเจี๊ยบลลนาครับ สวัสดีครับ ชนะคุณแจ็คไรเดอร์มาได้ได้ตัวช่วยกลับมาเพื่อที่จะมาดวลครั้งที่หกเลือกดวลกับคุณเอสโยนไปผ่านไปเขาตอบได้อีก
ถูกค่ะ
โอ้โหหนักใจไหมตอนนี้
หนักใจค่ะ
แต่ผลยังไม่ออกใจเย็นๆทุกคนให้กำลังใจหมอเจี๊ยบอยู่แล้วเอาล่ะตั้งสติให้ดีพร้อมจะสู้นะครับ
โอ้ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ หมอเจี๊ยบละละนา ยังอยู่ในก้าวที่หกสู่เงินล้านของหมอเจี๊ยบละละนานะครับส่วนคุณเอสนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทคำถามต่อไปเป็นของหมอเจี๊ยบนะครับ ตอนนี้ไม่มีตัวช่วยแล้วต้องตอบถูกเท่านั้นยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีความหมายว่าใหญ่
โตค่ะ
ถูกต้องครับ วันนี้เริ่มต้นได้สวยเลยทีเดียวกลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีความหมายว่าวัว
โคครับ
ถูกต้องครับ วันนี้เหมือนอุ่นเครื่องอกลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พูดอวดตัวพูดเกินความจริง
โม้ค่ะ
ถูกต้องครับ แม่เห็นคำนี้นึกถึงคุณแจ็ค
เออเหมือนผมเลย
นะฮะ เนาะ
จริง
กำลังบอกว่าไอ้คนขี้โม้มันไปแล้วไงพี่
นั่นน่ะสิ คำนี้ทุกคนนึกถึงเลยนะ
ครับผม
เอาล่ะกลับมาแข่งกันต่อกับคุณเอสนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำที่พระสงฆ์ใช้เรียกบิดามารดาของตน
โยมครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เปิดอวดให้ดูแสดงให้คนทั่วไปได้ดูได้ชม
โชว์ค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ขูดผมหรือขนด้วยคมมีด
โกนครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลักษณะของสิ่งที่พองด้วยลมหรือแก๊ส
โป่งค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ล้มหรือทำให้ล้มลง
โค่นครับ
ถูกต้องครับ มาที่หมอเจี๊ยบได้เลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่แน่นอนมักใช้กับนิสัยใจคอ
โลเลค่ะ
ถูกต้องครับ มาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อยู่ตลอดคืนขายของตลอดคืน
โต้รุ่งครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หญิงค้าประเวณี
โสเพณีค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ควันที่พุ่งออกมาพร้อมกันมาก
ขโมงครับ
ๆถูกต้องครับ
พี่เขาเก่งมากจริงๆ
เขาตอบนิ่มๆเลยดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ลนไม่อะไรเลย
กลับมาที่หมอเจี๊ยบกันบ้างยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลักษณะการพูดตรงๆไม่เกรงใจไม่อ้อมค้อม
ผงผางค่ะ
ถูกต้องครับ นะเราก็ตอบได้เหมือนกันเอาละครับกลับมาที่คุณเอสกันเลยยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่มั่นคงต่ำต้อย
เอ่อไม่นั่ง โกโรโกโสครับ
ถูกต้องครับโอ้
โอเค
เห็นเงียบไปนาน
คุณเล่นกันไปเลยผมกลับแล้ว
ใจเย็นๆเจมส์กลับมาก่อน
เก่งมากพี่
โอ้โหเห็นเงียบไปนี่ตอนแรกนึกว่าไปแล้วอะเงียบเลยไม่พูดอะไรออกมาเลยพูดทีเดียวถูกเลยนะฮะโกโรโกโส
โหคำนี้ไม่ได้อะผมไม่ได้แน่ๆแจ็คก็ไม่ได้หมอได้ไหม
ได้
โอ้โหกลับแล้ว
อ่าหมอเจี๊ยบก็ได้
คำนี้ได้เพราะว่าเป็นคนโกโรโกโส
นี่ ถือว่าเลือกมวยถูกคู่กันเลยทีเดียว
มีคนหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนผมแหละ
ใครครับ
ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
คำนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อ่า
นึกนึกไม่ออก
ยังอยู่ในการดวลระหว่างคุณเจี๊ยบกับคุณเอสนะครับคุณเอสตอบโกโลโกโสได้คำถามต่อไปเป็นของคุณเจี๊ยบยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้หญิงที่เต้นประกอบเพลงด้วยลีลาเย้ายวน
นึกถึงพี่แจ๊คอีกแล้วค่ะโคโยตี้ค่ะ
ถูกต้องครับ เอา ทำไมหมอเจี๊ยบบอกอะไรแนวแนวนี้ทำไมนึกถึงคุณคุณแจ็คล่ะครับ
พี่เขาน่าจะไปชมบ่อย
อ๋อเขาน่าไปชมบ่อย
เขาไม่ได้ไปชมครับเขาไปโชว์
ขึ้นไปบนเวทีเลย
รับจ็อบพิเศษครับผม
อ๋อแต่เขาบอกว่าผู้หญิงนะเขาอะ
อ่าโอ๊ยเขาเขาได้หมดครับผม
อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเอาทุกอย่างครับ
แม่หมอเจี๊ยบก็ตอบได้นี่ต้องขอบคุณคุณแจ็คนะเพราะนึกถึงคุณแจ็คถึงจะตอบได้
ครับผมโอ้โหคนอะไรนึกถึงแต่เรื่องดีๆ
เอาละ กลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองต้องได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์
ดาวเคราะห์ครับ
ถูกต้องครับ มาที่หมอเจี๊ยบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดอกไม้สีเหลืองใบเป็นแฉกๆนิยมนำมาร้อยมาลัย
ดาวเรืองค่ะ
ถูกต้องครับดาวเรืองครับ กลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ที่มีชื่อเสียงโดดเด่นขึ้นมาใหม่ในวงการบันเทิง
ดาวรุ่งครับ
ถูกต้องครับดาวรุ่ง กลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้เคยมีชื่อเสียงแล้วตกต่ำลง
ดาวร่วง
ถูกต้องครับ มีดาวรุ่งก็มีดาวร่วงนะครับกลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลมสามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว
ดาวฤกษ์ครับ
ถูกต้องครับดาวฤกษ์นะครับ
เก่งมากๆ
โอ้สองคนนี้นี่ถามอะไรก็ตอบได้ทั้งคู่กันเลยกลับมาที่คุณเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาวุธลับของนินจา
ดาวกระจายค่ะ
ถูกต้องครับ ความมั่นใจเริ่มมามีแบบมีท่ามีดาวกระจายแล้วด้วยอ่าแล้วครับกลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นักร้องหญิงเพลงลูกกรุงเจ้าของเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้
ดาวใจไพจิตรครับ
ถูกต้องครับ ทำไมหมอเจี๊ยบมีอาการเซเซเกิดอะไรขึ้น
พี่เขาโหดมากตอบไม่ได้อันนี้
โอ้ข้อนี้ตอบไม่ได้เอาแล้วสิไม่เป็นไรนั้นข้อเขาตอบไม่ได้ไม่เป็นไรข้อเราขอให้ตอบได้แล้วกันตั้งสติให้ดีครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นักร้องลูกทุ่งหญิงเจ้าของเพลงมีเมียแล้วไม่เอา
ดาวมายุรีค่ะ
ถูกต้องครับโอ้ บอกแล้วคำถามคนอื่นตอบไม่ได้ไม่เป็นไรอยู่ที่เราเอาละครับกำลังใจมาดีแบบนี้ผลการแข่งขันยังไม่สิ้นสุดนะครับใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ และตอนนี้นะครับทั้งสองคนดวลผ่านกันไปแล้วห้าสิบข้อครับ
โอ้ย อาเล่นกันไปเลยกลับก่อนนะห้าสิบข้อของเขาเนี่ยผมไม่ได้แล้วสิบข้อนะพี่เอ
อ๋อแปลว่าคุณตกไปแล้วสิบครั้ง
ตกแล้วขึ้นตกแล้วขึ้นสิบครั้งแล้วพี่
เออ
สนับสนุนโดยร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ โตโยต้าวีออส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่หกของหมอเจี๊ยบละละนานะครับดวลกันมาอย่างยาวนานกับคุณเอสนะครับนักสู้จากทางบ้านมาลุ้นกันต่อเลยในการดวลครั้งที่หกคำถามต่อไปเป็นของคุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ดาวมหาลัยครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หมอเจี๊ยบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟื่องเลื่องลือ
ดาวเรืองดาวโรย
ถูกต้องครับ ถามหมอเจี๊ยบเลยเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
เคยแต่จำไม่ได้แล้วเห็นตัวอักษรเอาค่ะ
จำชื่อไม่ได้ ดูตัวอักษรแล้วค่อยๆตอบมาโอ้โหนี่เรียกว่าสติยังอยู่เต็มที่เลยนะตอบได้ดาวเรืองดาวโรยนะครับเอาละกลับมาที่คุณเอสกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อสวรรค์ชั้นที่สองแห่งสวรรค์หกชั้น
ดาวดึงส์ครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ การโอนย้ายข้อมูลหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากระบบที่ใหญ่สู่ระบบที่เล็กกว่า
ดาวน์โหลดค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โหสองคนนี้นี่ถามอะไรตอบได้จริงๆยังไม่มีผลแพ้ชนะกลับมาต่อที่คุณเอสครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดาวหรือวัตถุท้องฟ้าที่โคจรรอบดาวเคราะห์
โคจรรอบดาวเคราะห์ดาวบริวารครับ
ถูกต้องครับ เห็นนิ่งๆค่อยๆนึกค่อยๆคิดแล้วก็ตอบถูกจนได้นะครับดาวหรือวัตถุท้องฟ้าที่โคจรรอบดาวเคราะห์ก็คือดาวบริวารนั่นเองกลับมาที่หมอเจี๊ยบครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานแต่ยังเป็นที่รู้จักและจดจำ
ดาวค้างฟ้าค่ะ
ถูกต้องครับ เอาล่ะไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวสำหรับสองคนนี้กลับมาที่คุณเอสอีกครั้งหนึ่งตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปลาดาวเรียกอีกอย่างว่า
ดาว ดาวทเวดาวสาเกดาว
ไม่ใช่ครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นครีมเทียม Coffee Dreamy Samsung Galaxy Tab เอส สอง
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่หกของหมอเจี๊ยบลัลนานะครับดวลกันมาอย่างยาวนานกับคุณเอสนะครับนักสู้จากทางบ้านกลับมาที่คุณเอสกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปลาดาวเรียกอีกอย่างว่า
ดาว ดาวทเวดาวสาเกดาว
ไม่ใช่ครับ
ดาว
เร็วครับ
ดาวทะเล
ถูกต้องครับโอ้โห นึกว่าไปแล้ว มีดาวสาเกด้วยอ่ะเออเอาดิ
รู้หรือเดาครับ
ก็พยายามจับความหมายให้มันใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใช่ถ้าถ้ารู้คงไม่ไปดาวสาเกแน่นอน
กับสิ่งที่แบบที่อยู่อะไรประมาณนี้
เอาล่ะเกือบไปแล้วเหมือนกันโอ้โหเริ่มออกอาการแล้วครับกลับมาที่หมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ความผิดปกติทางโครโมโซมทำให้เด็กมีพัฒนา
ดาวซินโดรม
ถูกต้องครับ เข้าทางหมอไง
หมอรู้
ความผิดปกติทางโครโมโซมทำให้เด็กมีพัฒนาการทางสมองล่าช้าก็คือดาวน์ซินโดรมนั่นเองเอาละครับกลับมาที่คุณเอสอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวตั้งสติให้ดีนะครับ เมื่อสักครู่ดูแบบดูลอยๆแล้วนะฮะ <laughs> เอาละใจเย็นๆสำหรับคุณเอสยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไหวตัวขึ้นทันทีด้วยความตกใจ
สะดุ้งครับ
ถูกต้องครับ กลับมาทางหมอเจี๊ยบกันบ้างยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่เดินหรือวิ่งปลายเท้าไปกระทบสิ่งที่ขวางหน้าทำให้เซถลาหรือหกล้ม
สะดุดค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้ต้องตั้งสติให้ดีนะครับคำถามมันอาจจะเปลี่ยนไปตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยเอาล่ะกลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับข้ามแม่น้ำลำคลอง
สะพานครับ
ถูกต้องครับ และตอนนี้นะครับทั้งสองคนดวลผ่านกันไปแล้วห้าสิบข้อครับ
โอ้ย อาเล่นกันไปเลยกลับก่อนนะ
ยังสิยังสิเขาอาจจะใครจะพลาดตอนไหนเราไม่มีใครรู้เลยนะ
ห้าสิบข้อของเขาเนี่ยผมไม่ได้แล้วสิบข้อนะพี่เอ
อ๋อแปลว่าคุณตกไปแล้วสิบครั้ง
ตกแล้วขึ้นตกแล้วขึ้นสิบครั้งแล้วพี่
เออเอาละครับคำถามต่อไปเป็นของหมอเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รวบรวมให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆถูกต้องครับ
สะสมค่ะ
กลับมาที่คุณเอสครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาการที่หายใจชะงักเนื่องจากกระบังลมหดตัวและช่องเสียงก็ปิดตามมาทันทีในเวลาเดียวกัน
สะอึกครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเจี๊ยบครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ถอนใจสะท้อนเป็นระยะระยะเพราะร้องไห้มาก
สะอื้นค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเอสกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้น้ำหยุดหยดหรือหยุดไหลโดยวิธีรินหรือสง
สะเด็ดน้ำครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่หมอเจี๊ยบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สะอาดหมดจด
สะอาดสะอ้านค่ะ
ถูกต้องครับสะอาดสะอ้านครับ เอาเจมเป็นอะไรฮะ
ตายคำนี้เหมือนกันครับ
คำนี้ก็ตกอีกแล้วเหมือนกันสำหรับเจม
เนี่ยไปแล้วไปอีกเลยเนี่ย
อ่าเอางั้นมาดวลกันต่อเลยสองคนนี้
แต่ผมชอบชอบหน้าพี่เอสตอนตอบมากเลยอะ
ทำไมครับ
หน้าเขาไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรเลยอะ
เขามีสมาธิไงเขามีสมาธิ
นิ่งๆ
สะอาดซ่านครับ
เขามีสมาธิกลับมาดวลกันต่อเลยครับคำถามต่อไปเป็นของคุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไม่ตรงเป้าไม่เป็นระเบียบ
สเปะสปะครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเจี๊ยบกันเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ครึ่งหลับครึ่งตื่นหรืองัวเงียเพราะเมาหรือง่วง
สลึมสลือค่ะ
ถูกต้องครับ แหมเสียงกองเชียร์ดังขึ้นมาเลยทันทีกลับมาที่คุณเอสครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก
สะเทินน้ำสะเทินบกครับ
ออกเสียงให้ถูก
สะเทินน้ำสะเทินบกครับ
ถูกต้องครับ หลายคนจะออกเสียงสะเทินน้ำสะเทินบกไม่มีนะครับสะเทินน้ำสะเทินบกเท่านั้นนะครับอ่านะครับต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะ
ครับ
อ่าเจมได้ใช่ไหม
สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับ
สะเทิน
สะเทินน้ำสะเทือนบกครับ
อ่าสะเทินน้ำสะเทินบก
เห็นไหมถ้าเป็นเขาไปอีกแล้ว
เอาล่ะกลับมาที่หมอเจี๊ยบกันเลยครับตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ครั่นเนื้อครั่นตัวมีอาการคล้ายจะเป็นไข้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
สะร้อนสะหนาวอะไรสะสลัดร้อน
ไม่ใช่ครับยังไม่ถูกครับค่อยๆไล่เลยครับเร็วครับ
สะ สะร้อนสลัดหนาวอะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
สะสะบัดร้อนสะบัดหนาว สะบัดร้อน
ถูกต้องครับสะบัดร้อนสะบัดหนาวครับ
เรานึกนึกในใจ นึกในใจหมอไปแน่ๆวินาทีสุดท้าย
เหลือแบบวินาทีแบบเรียกว่าวินาทีเดียวเท่านั้นเลยนะครับสะบัดร้อนสะบัดหนาวถูกต้องนะครับ
ถ้าไม่ใช่หมอจะตอบได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเห็นความเฉียดไปแล้วเอาละสิ
ปกติขึ้นอยู่กับความตายนี่ อันนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกว่าอีก
รู้สึกว่าตัวเองเกือบไปแล้วค่ะชีวิตมันไม่มีอะไรเที่ยง
เกือบไปแล้วใช่ไหม แต่ใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีน King Power Nestle Coco Crunch Cereal Whole Grain Omo Plus แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียม Coffee Dreamy แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ตรา บี เค พี ครับ มาตามลุ้นตามเชียร์หมอเจี๊ยบลลนานะครับสู้กับคุณเอสได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ